อันนี้เรื่องราวของกรมศุลกากรนะฮะสำนักงานศุลกากรตรวจของผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่มีกรณีมีภาพขึ้นทางโซเชียลทุกวันนี้เดี๋ยวภาพขึ้นเลยเป็นภาพนี้นะฮะ
เอาเอาในมือถือใช่ไหมเพื่อนแอร์ส่งให้
เป็นภาพตั้ง เป็นภาพตั้งป้ายประกาศแจ้งผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยบอกว่าคือคุณไปบินที่ต่างประเทศเสร็จปุ๊บอะแล้วคุณกลับเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วคุณหิ้วของต่างๆอะพวก กล้องถ่ายรูปที่อะไรต่างๆแล้ว
นาฬิกา เครื่องประดับ accessory
แบบว่าของหิ้วอะ pre-order pre-order นะฮะหิ้วมาเมื่อก่อนหิ้วมาเนี่ยคุณจะหิ้วมา
เออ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 
สองแสน สามแสนคุณไม่เสียภาษี
มันอยู่ในกระเป๋าเพราะว่าเหมือนทำตัวเหมือนว่าเราไปซื้อมา
มองไม่เห็น
ไม่ทำตัวเหมือนว่าซื้อมาใช้เองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ซ้ายไปขายเพื่อน pre-order เขาบอกว่าล่าสุดนะฮะตอนนี้เขาสั่งแล้วบอกว่าถ้าเกิน
เออ
หนึ่งหมื่น บาทจะต้องจ่ายภาษี
อ่าถูก
ถ้าเกิน หนึ่งหมื่น บาทจะต้องจ่ายภาษีนั่นหมายถึงว่ากฎหมายนี้เขาออกมาชี้แจงอีกรอบนึงบอกว่าจริงๆแล้วกฎหมายนี้มันมีมาช้านานแล้วแต่ว่าเป็น
มันมีอยู่แล้วใช่
หลายคนเนี่ยเขาละเมิดละเลยกันล่าสุดทางด้านของสำนักงานศุลกากรจะเข้มงวดตรวจสอบมากขึ้นหลังจากที่ผ่านมามีการหิ้วสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายโดยเลี่ยงภาษีจำนวนมากจึงต้องเร่งหามาตรการในการดูแลโดยเบื้องต้นก็เนี่ยเอาเอาป้ายเนี่ยมาติดประกาศแต่บางคนบอกว่า
เออ
หนึ่งหมื่น มันมันน้อยไปไหมอ่ะ
นี่ซื้อกระเป๋าใบหนึ่งก็ต้องหกเจ็ดหมื่นแล้ว
เขาบอกว่ากระเป๋าใบ เขาบอกว่ากระเป๋าใบหนึ่งแค่ใบเดียวนะก็อย่างที่ป้าจอยบอกหกเจ็ดหมื่นแล้วแบบช่วยเติมศูนย์ไปตัวหนึ่งได้ไหมเป็นหนึ่งแสนอะไรอย่างนี้
อืม เออ เพื่อ
เพื่อที่จะได้กระเป๋าหนึ่งใบกลับมาเผื่อฉันอยากซื้อของฉันเองอะไรอย่างนี้ไงป้า
อ๋อ ไม่ใช่เขาบอกว่าถ้าใครมีเกินหมื่นเนี่ยก็ต้องจ่ายภาษีเพราะเพราะฉะนั้นน่ะประเด็นก็คือแต่ก่อนเนี่ยใครฝากอะไรซื้อเนี่ยนะฝากซื้อก็มาก็ทำฟอร์มฟอร์มอย่างนี้ไปซื้อซื้อจากช็อปมาจริงๆแต่ทุกอย่างอะถุง
อืม อืม อือฮึ
packaging เราพับเก็บในกระเป๋าไว้แล้วก็ทำฟอร์มเราถือมาเป็นของเราอ่ะพอถือของเราพี่พี่ศุลกากรถามก็ซื้อมาใช้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ฮะ อืม ถือกลับมา อืมก็ซื้อมาใช้เอง
แต่ขอโทษมันไม่ได้ครั้งเดียวไงมันมาเรื่อยๆมันเสียผลประโยชน์ของชาติ
อื ม ก็คนหนึ่งบินสามรอบคนหนึ่งบินสี่รอบอ่ะไม่ได้ว่าแต่แอร์อย่างเดียวนะอาจจะเป็นคนอื่นด้วยเป็นผู้โดยสารเองด้วย
ก็ถูก ใช่ ใครก็ไม่รู้แถวนี้ก็มี <laughs> เอาก็ซื้อจริงอ่ะ
ก็ซื้อจริง
ฉันไปแล้วก็ซื้อมา
เฮ้ก็ฝากเพื่อนซื้อมาแต่มูลค่ามันไม่เกินหมื่นไงนะฮะ
เออ เออแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องจ่ายภาษีแล้วนะ
ใช่ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเจอนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเจอเจ้าหน้าที่จะจับแล้วก็ยึดของทั้งหมดแต่ถ้าหากไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ยึดหรือว่าจับของหนีภาษีพวกนี้จะต้องไปสู้คดีกันในศาลไปฟ้องร้องกันแล้วถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดคุณจะถูกกริบของที่ลักลอบหนีภาษีทั้งหมดเลยรวมถึงปรับเงินสี่เท่าของราคารวมค่าภาษีด้วยหรือไม่ทั้งจำทั้งปรับ
ก็จะบอกไอ้วิธีการที่ป้าจอยบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
อืม
แล้วถ้าคือเขาไม่น่าอะไรนะเขาไม่เปิดกระเป๋านะเดี๋ยวนี้เขาสแกนเธอลากมาปุ๊บอุ้ยตายแพรด้าอยู่ในนั้นแชร์แนลอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แวนสี่อันเรแบนร้อยอัน
เขา เขาคำนวณเลยตึ๊ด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 อ๋อราคาเท่าไหร่จ้าตึ๊ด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 นี่
อืม
ของมีราคาเช่นกระเป๋านาฬิกาแบรนด์เนม
เท่าไหร่ฮะ บวกกัน
ถ้าคุณเกินหมื่นต้องจ่ายภาษีเท่านั้น
จ่ายภาษีไม่จ่ายทำไงยึดไม่ไม่ไม่ให้ยึดฟ้องศาลถ้าฟ้องศาลแพ้คดีปุ๊บมันต้องแพ้อยู่แล้วแหละเพราะถือว่าเป็นกฎของเขานะฮะก็
ยึด ใช่ เออ บุหลงบุหรี่เครื่องสำอาง
บวกมูลค่าไปอีก
ไปเกาหลีเนี่ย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 ไปเกาหลีแล้วชอบขนอะไรมาเยอะแล้วเขาแหวกกระเป๋าดูแล้วเสียตังค์
อันนี้เตือนไว้จริงๆมันเป็นกฎหมายมานานแล้วด้วยนะไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
เออ ใช
นะฮะ
่
อ่ะเดี๋ยวลองเขาจะพิจารณาใหม่มาเพิ่มศูนย์ใหม่ไหม
ไม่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 
ก็หนึ่งหมื่นเหมือนเดิม
คือใช้หลักการนี้ก่อนใช้หลักการนี้ก่อน
อืม นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดู
รับรองรับรองสินไม่เพราะอะไรรู้ไหมเค้กเราเสียค่านำเข้าต่อปีเนี่ยเยอะต่อแต่ละปีเนี่ยแล้วหลายๆรายการเรามีอยู่ในประเทศของเราดีๆอยู่แล้วไง
ครับ อืมอืม
เราก็มัวไปบ้าแฟชั่นทำตามไอ้
เออ
magazine เขาไฮโซเขาถือเขาเถอะอยากถือ
ของบางอย่าง ของบางอย่างนะซื้อมา pre order order นะไปลืมไปดูป้ายข้างหลัง
อ่า อืม
Make in Thailand
อ่าถูก
Make in Cambodia
ถูกนี่ไง
<laughs> จะไปซื้อถึงเกาหลีทำไมเนี่ยเออ
นี่ไงอันนี้เขาเรียกว่าบ้าบ้าไปตามแคตตาล็อกอ่ะ
นั่นสินะฮะอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ